ทุกคนตอนนี้เราก็ลงกันแล้วนะคะ ทุกคน กำลังจะนั่ง แท็กซี่ ไป
อืม อะไร
นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
Jagmandir
เมืองกลางน้ำหรือว่าร้านอาหารกลางน้ำนี่เองเราจะมากินอาหารเที่ยงกันที่นี่ สวยงามมาก
อืม
याद करो ध्यान धरो माता सरस्वती, याद करो ध्यान धरो माता, ध्यान धरो माता।
ทุกคน ตอนนี้กำลังจะไป ใจสั่นแหล ทุกคนนี่กำลังนั่งรถตุกตุกอินเดียน จะไปสถานีรถบัสนะครับนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับนี่ ทุกคนนี่เราจะมีตั๋วไปไจซัลเมร์ ทุกคนนี่ก็ได้ขนมอินเดียมาแล้วนะครับ นี่จะเป็นเอ่อคล้ายๆขนมเลบ้านเรา แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนมาม่าอร่อยมากเลยนะนี่ มีเผ็ดๆนิดนึง สวัสดีทุกคน นี่คือร้านอาหาร รูฟท็อปที่เรามา เอ่อกินอาหารเที่ยงอยู่ที่นี่นะครับ นี่สวยมากเลย แต่ ถ้าตอนเย็นจะสวยกว่านี้นะครับทุกคน นี่เมืองไจซัลเมร์